ผมครับกราบนมัสการครับ
อาเชิญ
ผมจะมา เล่าปาฏิหาริย์ของผมครับ
อ่า
ในการศึกษาพุทธวจนะครับ เมื่อก่อนผมเป็นคน ดื้อครับ เจ้าชู้ ตกปลา
อืม
เล่นการพนันชอบเที่ยวครับ
อืม
เอาหมดทุกอย่างครับ
อืม ครบเลยนะ
ครับรถโมไซค์เล่นจนจำครับจำรถเล่นครับ
อ่าฮะ อืม
เมียทิ้ง
อ่าฮะ
เสียใจมากครับ
อืม
เลย ไปทำงานที่จีนครับ
อ่า
ไปทำงานที่จีนผมก็ค้นหาธรรมะหาทุกอย่าง
อืม
แต่ฟังแล้วมันก็ยังไม่ถูกต้อง มันไม่ใช่ครับ
อืม อืม
ได้ไปเจอ <coughs> ซีรีส์พระมหาศาสดาโลก
อืม
เจอพระผมก็จำไม่ได้ ท่านเหาะขึ้นไป เอาบาตรไม้ครับ แล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าโมฆบุรุษ
อืม
โอ้โหพระพุทธเจ้าทำไมพูดแรงขนาดนี้
อืม อืม
แล้วคนในปัจจุบันเนี่ยทำอะไรไม่รู้ เราก็ต้องเป็นโมโมฆบุรุษอยู่นะเนี่ยผมก็บอก
อ่าฮะ
สงสัยเรา เป็นโมฆบุรุษเพราะว่าพระของของพระเต็มเลย
อ่าฮะ
ได้สายสิญจน์
อ่า
เพียบครับคาถา คาถาป้องกันตัวเต็มเลย คิดแล้วก็ เมื่อไม่รู้คนไม่รู้เปรียบเหมือนคนบอดจริงๆครับ เหมือนมืดบอด
อ่าฮะ อืม
ชกมวยก็บอกว่า คาถาดีที่ชนะเขาได้ ไม่คิดว่าตัวเองซ้อมเลยครับ
อืม อ่าฮะ
ไม่เคยคิด ต้องไปรดน้ำมนต์ไปหาของศักดิ์สิทธิ์มาช่วย ไม่เคยเชื่อตัวเองว่าตัวเองทำได้
อ่า อ่าเอาเป็นนักมวยได้วยเหรอ
ไป ครับผม
อ๋อ
ไป ไปหา หลวงพ่อเป่า บอกว่าว่านหนังหยาบ กินเข้าไปคู่ต่อสู้ฟันทีเดียว
อืม
แตกเลือดอาบ <laughs> เลือดอาบเต็มหน้า คิดแล้วก็ หัวเราะตัวเองครับ คิดกลับไปก็หัวเราะ โอ้เรานี่โง่งมงายมากเลย
อ่า
ไม่มี แบบเป็นคนมืด คนมืดไม่รู้คำทางหาที่พึ่งที่ผิดจริงๆครับ
เออ
ไปหาที่พึ่งแบบไม่ถูกต้อง บนหน้าผมนี่เย็บเกือบจะสามร้อยเข็มครับ
โอ้โห
<laughs> โดนฟันศอกครับ
นักมวยของแท้
ครับ ก็คือ ว่าน พอได้มาฟังพุทธวจนะ อ๋อเพิ่งรู้ว่ามันไม่เคยช่วยเราเลย
อ่า
มีแต่ครั้งหนึ่งผมกินเข้าไป ว่านมันอื่นไม่ได้ครับ คู่ต่อสู้ตีเข่า
อ่า
จุกหายใจไม่ออกต้อง อ้วกว่านออกมาครับ
ต้องคายออกมา
โอ้โห แพ้น็อกอีก โอ้โหทั้งที่มันจะช่วยเรากลับทำให้เราแพ้น็อกอีก
อ่าฮะ
ครับ ก็คือ มันมืดบอดครับ แล้ว ผมเป็นคน ชอบเล่นการพนัน
อืม
โกรธง่าย ทะเลาะวิวาท
อืม อ๋อ
แม่บอกขอร้องให้ผมเลิกเล่นการพนัน ผมรับปากวันนี้ ตอนเย็นผมก็อยู่ไม่ได้
อ่า อืม
ผมก็ต้องไป
อืม
ไปเที่ยวกลางคืน เที่ยวกลางคืนเหมือนกันครับ วันไหนไม่ได้ไป ผมได้ขึ้นรถไปเยี่ยวที่ผับ แล้วผมกลับมานอน ผมถึงจะนอนหลับ
อืม
ขนาดนั้นครับ
อืม
ผม ไม่คิดว่าผมจะเลิกได้แต่ได้มาเจอคำสอนพระพุทธเจ้า
อืม
ปลาที่ผมชอบฆ่า ผมเลิกไม่เอา
อืม
นี่คือปาฏิหาริย์สำหรับผม
อืม
เที่ยว ผมเลิกเบาบางลงนี่คือปาฏิหาริย์สำหรับผม
อืม
การพนัน ชอบซื้อหวยมากเดี๋ยวนี้เลิกใครจะรวยรวยไปเถอะเดี๋ยวก็ตายแล้วไม่เอา
อืม
เลิกทิ้งผมไม่เอา
อืม
มัน มันเป็นอะไรที่บอกไม่ถูกครับ ฟังครั้งแรกโอ้โหนี่แหละสิ่งที่เราตามหา ถึงเรา จะเป็นอะไรชาติก่อนไม่รู้ครับแต่คือนี่แหละสิ่งที่เราตามหาคือ
อืม
อริยสัจสี่นะครับ
อืม
ธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ
อืม
คือความจริงและประเสริฐที่สุดในการเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วครับที่ต้องรู้
อืม อืม
มัวเสียเวลาไปหาความสุข ฟังเพลง ดูหนัง มี ผู้หญิงเยอะแยะ แต่ความสุขนั้นแป๊บเดียวครับ
อืม
ความสุข ที่เกิดขึ้นนั้น สุดท้ายก็ตามมาด้วยความทุกข์
ใช่
ก็คือ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เมื่อเราเนี่ยเราไปหาผู้หญิง ก็ จนทำให้ครอบครัวต้องแตกแยก
ใช่
ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี
อ่า
ถ้าผมไม่ไม่เป็นแบบนี้ผมก็ครอบครัวผมก็ยังอยู่ครับไม่ยังแตกแยก
ก็ไม่ต้องแตกแยกใช่ใช่
แต่พอผมเป็นแบบนี้
อืม
มันถึงแตกแยก
อืม
คนเรามันเข้ากันด้วยธาตุจริงๆครับมันคบกัน
อืม
ผมฟังแรกๆผมหวั่นใจนะครับผมบอกเพื่อนผมก็คอยทยอยทยอยออกไปทยอยออกไป
อืม
แล้วตอนนี้ก็บอกว่าผมบ้าแล้ว
อืมเพื่อนเริ่มน้อยลง
<laughs> ผมก็บอก <laughs> ไม่มีครับ ไม่มีแล้วแทบไม่มีแล้วผมบอกอ่ะโอเคอยากจะว่าผมยังไงก็ช่างเถอะ
อืม
ผมมีความสุขกับคุณ คุณอยากแบกทุกข์คุณแบกไปผมทิ้งผมไม่เอา
อืม อืม
ผมก็ปล่อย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  เพื่อนบอกไปเที่ยวไหมโอ้เอาเลยเถอะไม่อยากโดนถามพ่อมหาจำเริญไปเลย กลัว
<laughs>
กลัว ฟังมากแล้วกลัว กลัวตกนรกโอ้โห
รู้จักพ่อมหาจำเริญ
พ่อมหาจำเริญสะดุ้งครับกลัว พอ เนี่ยผมกลับมาเนี่ยครับเมื่อวานผมมาผมจากลงจากเครื่องผมรอแลกเงินเหมาแท็กซี่มาที่นี่เลย
อ่า อ๋อ
พระอาจารย์ไม่อยู่เพื่อนโทรมาเอ้ย สาวเต็มเลยมาหาหน่อยผมบอกเอาเถอะเอาเลยผมไม่ไปแล้วผมกลัวตวนถามพ่อมหาจำเริญ
<laughs>
<laughs> วันนี้ผมก็ได้ไป พาแม่พาพ่อพาลูกสาวแล้วก็น้องสะใภ้น้องชายมาด้วยครับ ไป
อืม
พามาฟังธรรมะ ผม
อ๋อ
ก็คือ ผมพูดไป ผมอาจจะเปลี่ยนใครไม่ได้
อืม
แต่ผม เปลี่ยนตัวเองดีกว่า
อืมใช่
ผมบอก แม่ แม่ดูผมเมื่อก่อนผมเป็นยังไง กลับมาผมเป็นยังไง แต่วันนี้ผมเป็นยังไงแม่ก็ลองพิจารณาเอาตอนนี้แม่ก็ ศึกษามาได้ปีกว่าแล้วครับ ผมทุกสิ่งทุกอย่างสบายเมื่อก่อนจะไปไหน
อืม
ต้องไหว้ต้องดูฤกษ์ผมมีคาถาครับจะกินอะไรมีข้อห้าม ห้ามนั่นห้ามนี่ห้ามมากมาย
อืม อืม
เดี๋ยวนี้คาถาผมก็ไม่ท่องท่อง
อืม
สบายไปไหนก็ได้
อืม
ผมก็บอกเออ ผมก็บอกแค่รอแค่ตายเดี๋ยวก็ตายแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากเดี๋ยวต้องแบกเราแบกมามากแล้วทิ้งมันบ้างมันสบายลง เมื่อก่อน ส่งเงินให้แม่แล้วเงินจะกินข้าวก็ไม่มีเพราะติดการพนันแต่เดี๋ยวนี้ส่งเงินให้แม่แล้วเรียบร้อยเงินเหลือเงินก็เหลือกิน
อืม
ไม่มีอะไรจะใช้เหล้าไม่กิน
อืม
บุหรี่ไม่สูบเที่ยวไม่เที่ยวการพนันเลิกเล่น
โอ้โห
เหมือนพระพุทธเจ้าบอกเลยว่า เลิกเป็นนักเลงผู้หญิงเลิกเป็นนักเลงสุราเลิกเป็นนักเลงการพนัน
การพนัน
เลิกคบมิตรสหายเพื่อนฝูงเลวทราม
โอ้โห
ผมทิ้งโอ้โหสุดยอดพระพุทธเจ้าบอก
โอ้โห
เจ๋งมากครับแน่นอนแน่นอน สุดยอดจริงๆ
โอ้โห
ผมฟังแล้ว ผม น้อมเอามา แก้ไขตัวเองครับเอามาแก้ไขตัวเองดีกว่าไม่ต้องแก้ไขใครเรารักษาตัวเองแล้วคนอื่นจะคอย
อืมอืม
โดนรักษาไปด้วย เมื่อก่อนเป็นคนอารมณ์ร้อนมาก
อืม อืม
สอนมวยเนี่ยครับนักเรียนพูดไม่พอใจ
อืม
โอ้โหจะไปตีเขาอย่างเดียวเลยเดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรเตะถูกอ่ะช่างเถอะไม่ใช่ของเรา
อืม
ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะกรรมแล้ว
<laughs>
เหตุมันมาจากเหตุแหละผมก็บอกไว้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มาแต่เหตุไม่ใช่เกิดขึ้นมาโดยลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ
เอออืม อืม
ขอเราทำชาตินี้ ชาติผมบอกตัวเองทำชาตินี้ให้ดีให้ดีก็พอผมก็ยังไม่ไม่บริสุทธิ์เป๊ะก็คือมันเบาบางลงครับ
อ่า
ไม่มีใครที่จะ เป๊ะฟังแล้วเป๊ะเลยมันเป็นไปไม่ได้ครับ
อืม
ก็คือมันจะค่อย ค่อยๆเริ่มจากเปลี่ยนแปลงทีละนิดทีละนิดทีละนิด
ใช่ อืมอืมใช่
เพราะว่ามัน ถูกต้อง ถูกต้องธรรมะแล้วไม่มีใครประเมินใครได้จริงๆครับนอกจากพระตถาคตเท่านั้นครับ
อืม ใช่
จริงๆครับนี่มันเรื่องจริงผมก็บอกแบบนี้ผมก็ประเมินใครไม่ได้ผมก็บอกว่าเออคนนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ดูอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็ประเมินใครไม่ได้ผมขอประเมินตัวเองดีกว่าครับ
อืม
ทำตัวเองให้ดีที่สุด เอ่อรอคอยความตายดีกว่าครับ
อืม
ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงใครวันนี้บางครั้งแม่บอก น้องเป็นอย่างนั้นน้องเป็นอย่างนี้ผมก็บอกให้น้องฟังธรรมะเรื่อยๆแม่บอกโอ้ปัญหาเรื่องมากแต่ตอนนี้แม่เลิกโทรแล้วเพราะว่าแม่ฟังธรรมะบ่อย
อืม
แม่ก็เริ่มปล่อยวางช่างมันเถอะผมก็บอกว่าแม่ ให้แม่มองกลับกันนะครับ อย่าไปมองสิ่งที่เขาทำผิดแม่ลองมองย้อนกลับไปสิ่งที่เขาทำดีบ้างดีแม่มองหาให้เจอบ้างความดีอ่ะผมก็บอกให้แม่มองหาความดีแล้วแม่มีเงินร้อยล้านแต่เราอยู่ด้วยความไม่สามัคคีมันจะมีความสุขไหมแต่ถ้าเราอยู่ด้วยความสามัคคีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านมันจะมีค่าอะไรผมบอกนะ
อืม อืม อืม
เราอยู่กันด้วยความสามัคคีดีกว่าผมบอก
อืม
ก็ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนครับตอนนี้ก็พามาหมดทุกคนแล้วครับ
อืม
<laughs> ก็คือพามามาเปลี่ยนครับ
<laughs> นะ
สุดท้ายผมขอ
อืม
กราบพระอาจารย์ครับผู้มีพระคุณมากครับที่นำธรรมะของพระพุทธเจ้า
อืม อืม
ก่อนอื่นผมขอบอกเลยนะครับผมไม่ได้รู้จักพระอาจารย์โดยส่วนตัวผมมาจากจีนครับผมศรัทธาคำสอนของพระพุทธเจ้าครับผม
อืม
ได้มาเจอพระภิกขุสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคครับผู้ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติตรงผมขอ กราบครับ
อืม สาธุ อ่าอนุโมทนาด้วยเนาะอืมอ่า มาจากจีนเป็นคนจีนหรือคนไทยอ่ะ
ผมเป็นคนไทยครับแต่ไปเป็น โค้ชสอนมวยที่จีนครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อไปอยู่ที่นั่นนานนะ
ไปอยู่ได้สามสี่ปีแล้วครับตั้งแต่เลิกกันกับเมียครับ
อืม อืม อืม
ไปหาที่พึ่งทางหน้าครับ
อืมอืมมวยไทยหรือมวยสากล
มวยไทยครับ
มวยไทยนะ
ครับ
อืม อืมอืมดีดี อนุสาสนีย์ปาฏิหาริย์จริงๆเลยนะเปลี่ยนแปลงนิสัยได้
ครับนี่ ครับนี่ครับคือ ผมไม่ต้องการเหาะเหินเดินอากาศอะไรแต่นี่คือความจริงครับนี่คือปาฏิหาริย์ครับ
อืม อืมนะ
ก็คือทำให้คนที่ ฆ่าสัตว์เลิกฆ่าสัตว์ได้
อืม
ทำให้คนติดการพนันงมงามเลิกการพนันได้โอ้โหผมว่าสุดยอด
อืม อืม
ทำให้คน ชอบเที่ยวหยุดเที่ยวได้โอ้โห
อืมไม่ง่ายเนอะ
ไม่ง่ายครับ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ตอนแรกนี่ใจแบบโอ้โห
พ่อแม่สอนยังไม่เลิกเลยนะ
ไม่เลิกครับ
ต้องพระพุทธเจ้าสอน
ครับครับพระพุทธเจ้าองค์เดียวครับ
<laughs> ใช่
สามารถเปลี่ยนได้ผม
ใช่
ถูกพระพุทธเจ้ากลับใจแล้วครับ
มายาเครื่องกลับใจ
ครับ ตอนนี้ เมื่อก่อนความทุกข์ จะโพสต์ โพสต์เฟซบุ๊กนะครับเรื่องแต่เรื่องไร้สาระเดี๋ยวนี้ก็ ธรรมะจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าอย่างเดียวเลย
<laughs> อ๋อ
<laughs> ไม่เอาอย่างอื่นครับใครจะโพสต์อะไรก็โพสต์ไป ผมโพสต์ของพระพุทธเจ้าอย่างเดียวแล้ว ความทุกข์ครับเมื่อก่อนเนี่ยทุกข์มาก อยากจะไปฆ่าคนที่เอาแฟนไปด้วยแต่เดี๋ยวนี้เอาแล้วแต่ดีแล้วที่มาแบกทุกข์ไปเอาทุกข์ไป
อืม
<laughs> ตอนนี้ก็เบาลงเบาลงเบาลงครับ
<laughs>
ตอนนี้ก็สบายทุกข์เหลือเศษเท่าเศษดินปลายเล็บแล้วครับตอนนี้ครับ
นะเอ อเยี่ยม โอ้โห
ก็คือ ปิติครับ ตอนฟังทีแรก ขนหัวลุกปิติน้ำตาไหลโอ้โห เนี่ยนี่แหละสุดยอด
อืม
เรามาแบกเอาของที่ไม่ใช่ตัวตนไว้ตั้งนาน
อืม
ทิ้งมันทิ้งมันทิ้งปุ๊บก็สบาย ไม่แบกไว้มันก็หมดทุกข์แล้ว
อืม อืม
ครับเมื่อเราเมื่อแบกมันแล้วไปหาถามหาว่าทำไมเราทุกข์จังทุกข์จังในเมื่อเราแบกทุกข์อยู่แล้วมันจะพ้นทุกข์ได้ไงครับ
ใช่
แล้ววางลงอ๋อนี่ตัวทุกข์วางมาลงก็สบายเลยครับ
นะ
เบา
นะ
ไม่มีของหนักเลยครับ
นะ
ครับ
มีเงินใช้มีข้าวกินเหลือเฟือเลย
ครับตอนนี้ มีเงินให้แม่พ่อกินอิ่มผมก็ดีใจแล้วครับ
อืม
ไม่ต้องขออะไรมากครับขอ
อืม
ดูแลพ่อให้แม่ให้ดีแล้วก็เอาธรรมะของพระพุทธเจ้า
อืม
อืมเป็นการตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ครับ
อืม
เพราะว่าผมจะหาเงิน อืม ปูเต็มประเทศไทยให้พ่อแม่ใช้ ผมก็ยังใช้หนี้ท่านไม่หมดครับ
อืม
ก็คือยังตอบแทนบุญคุณท่านไม่หมด ถึงผมจะแบกท่าน
ใช่
ให้อุจจาระปัสสาวะบนบ่าทั้งสองข้าง ผมก็ ตอบแทนไม่หมด
อืมอืม
ตอบแทนไม่ได้ครับ
ใช่
แต่สิ่งที่ผมจะทำให้ ตอบแทนได้หมดคือดึง บิดามารดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มาศรัทธา
อืม
ดึงบิดามารดาผู้ไม่มีศีลให้มามีศีล
อืม
ดึงบิดามารดาผู้ตนีให้มา บริจาค
อืม
ดึงบิดามารดาผู้ไม่มีสัตเอ่อไม่มีปัญญาให้มาปัญญาครับนี่คือการตอบแทนที่แท้จริงตามพระพุทธเจ้าสอนครับ
อืม สาธุโอ้โห สุดยอดมาก โอ้ ไม่ธรรมดานะ ธรรมะพระศาสดานี่สร้างสร้างคนจริงๆนะ สร้างคนให้เป็นคนดีของสังคมแล้วก็ ยังเผื่อแผ่คนอื่นดึงคนอื่นให้มาเป็นคนดีได้ด้วยเนี่ยพระเจ้าถึงบอกว่าการมีคำของตถาคตเนี่ยเป็นความสุขของคนในโลกนะ อืม เยี่ยมจริงๆน่าสรรเสริญโยม นะ เป็นบุคคลผู้คนสรรเสริญ
สาธุครับ
นะ
ครับ ก็ตอนนี้ผมก็ ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่หรอกผมขอเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเรื่อยๆครับ
อืมนะค่อยๆทำไป
ก็คือ ครับค่อยๆค่อยๆเดินไป พระพุทธเจ้าบอกว่าคนเราเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมได้
ใช่
พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้คนขี้เกียจเลย ผมบอกน้องว่า ในเมื่อเรายังอยู่ เนี่ยเป็นฆราวาสอยู่งานเนี่ยไม่ต้องไปอ้างว่าร้อนนัก เย็นนัก เวลาเย็นแล้ว เวลาเช้าอยู่ หิวนักกระหายนักแล้วไม่ทำงานมัวแต่อ้างเลสแบบนี้ แล้วโภคทรัพย์มันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไง
อืม อืม
เรามีงานมาตอนไหนทำตอนนั้น
อืม
ถ้าอยากมีโภคทรัพย์พระพุทธเจ้าบอกไว้แบบเนี้ย
อืม
ผมก็เอาแบบเนี้ย
อืม
ไข้เป็นรู้สึกว่าเป็นหวัด เขาบอกว่ามีสอนวิเศษไปสอนจนหายไข้ครับ
อืม
ไปทำเออ ไม่เป็นไรทำไป เดี๋ยวก็
อืม
หมดแล้ว เดี๋ยวก็ตายแล้ว
อืม
ตายแล้วก็จบแล้ว
อืมนะ
ครับ
ดีดี อ่าได้หลายประสบการณ์เลยนะ คงจะเป็นประสบการณ์กับผู้ใหม่ด้วยเนาะอ่า <laughs> นะผู้ใหม่ด้วยผู้เก่าด้วยนะอ่า นะนี่มาวัดครั้งแรกหรือเปล่าเนาะ
เอ่อปีก่อนผม เหมารถบัสสองชั้นมาครับ ผมบอกว่า
อืม
ใครจะมาฟังพุทธวจนะ ผมให้คนละสองร้อย
อ๋อ
เหมารถบัส มาไม่ถึงสิบคนครับ แต่ถ้าผมบอกว่าไปดูคอนเสิร์ตหมดบ้านรถทัวร์คงไม่พอ
<laughs>
ปีนี้ผมเลยเอาตัวเอาตัวเองก่อนดีกว่าครับ
อ่า
พอเอาตัวเองให้รอดแล้วก็ค่อยไปเผื่อแผ่ช่วยช่วยเหลือคนอื่นครับ
อืมอ่า
ก็คือ เขาจะทำอะไรก็ช่างผมก็ไม่ห้ามเขาคุณจะศรัทธาใครก็เรื่องของคุณ
อืม
ผมก็ศรัทธาของผม
อืม
ผมไม่ว่าคุณ
อืม
ก็คือคุณจะทำยังไงมีคนมาขอ ผ้าป่าผมผมก็บอกว่า พระพุทธเจ้าแต่ว่าผ้าป่ามันเป็นการทอดผ้านอกการสิบเอ็ดเดือน
อืม อืม
ผมก็บอกแบบเนี้ยแต่ผมไม่ได้ห้ามใครให้ทานนะครับ
อืม
ตามสบาย
อืม
แต่ผมขอทำตามพระพุทธเจ้าผมก็บอกแบบเนี้ยครับ
อืมโอ้โห <laughs> แม่ สุดยอดไม่ธรรมดานะเนี่ย <laughs> แบบอุบาลีข้าบดีเลยนะนี่ไปโต้วาทะได้นะ <laughs> เออดีดีดี เนี่ยคำพระศาสดาเปลี่ยนคนนะให้เข้มแข็งขึ้น เป็นเสาหินที่ยาวสิบหกศอกฝังลึกลงในดินแปดศอกเลยนะ ไม่หวั่นไหวตอนแรงลมฝนอืม ดีเยี่ยม ค่อยๆดึงนะเอหิปัสสิโกคือชวนกันเข้ามาดู นะชวนมารดาบิดาเข้ามานะอืม